สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะพามาทำข้าวเหนียวดำเปียกลำไยนะคะ ดูส่วนประกอบกันได้เลยค่ะ วิจะใช้เป็นข้าวเหนียวดำหนึ่งร้อยกรัม ผสมกับข้าวเหนียวขาว หนึ่งร้อยห้าสิบกรัม น้ำเปล่า หนึ่งพันห้าร้อย กรัม หรือ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตรนั่นเองนะคะ น้ำตาลทราย สองร้อยห้าสิบ กรัม และสุดท้ายเนื้อลำไยแกะเมล็ดออกแล้วนะคะ ชั่งเอาแต่เนื้อ เจ็ดร้อย กรัม ขั้นตอนแรกนำข้าวเหนียวดำและข้าวเหนียวขาวผสมเข้าด้วยกันนะคะ แล้วก็นำไปล้างซาวน้ำให้สะอาดเลยค่ะ นี่ค่ะข้าวเหนียวล้างสะอาดแล้วนะคะ ให้เราตั้งน้ำเปล่า หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตรค่ะ ใช้ไฟกลาง ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ เราใส่ข้าวเหนียวลงไปได้เลยค่ะ ข้าวเหนียวนี้ไม่ต้องแช่เลยนะคะ ล้างและสะเด็ดน้ำแล้วเอามาได้เลย คนไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าข้าวเหนียวจะสุก ลงน้ำหนักที่ก้นหม้อหน่อยนะคะ ข้าวเหนียวจะได้ไม่ติดก้นหม้อ จะคนบ้างพักบ้างก็ได้ค่ะ ผ่านไปสิบนาทีข้าวเหนียวของเราก็สุกแล้วนะคะ นี่ค่ะ สังเกตจากเม็ด ถ้าใครไม่แน่ใจเอามาบี้ดูก็ได้ค่ะ มันก็จะนิ่มนะคะ สุกแค่นี้พอแล้วค่ะ ไม่ต้องให้มากไปกว่านี้ เดี๋ยวเม็ดมันจะบานแล้วมันจะไม่สวยนะคะ เม็ดบานไปมันก็จะเละด้วย อ่ะ เราก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปได้เลย แล้วก็คนต่อให้น้ำตาลทรายละลาย พอละลายดีแล้วใส่เนื้อลำไยค่ะที่เราเตรียมไว้ อ่า ใส่ลงไปหมดเลยนะคะ เนื้อลำไย เจ็ดร้อย กรัม คนให้เข้ากันค่ะ พอเข้ากันดีแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ปิดแก๊สได้เลย ยกไปพักนะคะ แล้วเดี๋ยวพอเขาเย็นตัวลงเนี่ย เขาก็จะข้นขึ้นมากว่านี้ค่ะ ที่เห็นเป็นน้ำนองๆ มันก็จะแห้งลงไปนะคะ เพราะข้าวเหนียวเนี่ยมันจะมีความอืดค่ะ อ่ะ ยกไปพักเลย แล้วเราก็มาทำในส่วนของน้ำกะทิเพื่อที่จะโรยหน้า ตั้งหม้อนะคะ ยังไม่ต้องจุดไฟ ใส่หัวกะทิลงไป ห้าร้อย กรัม ตามด้วยเกลือป่น หนึ่งช้อนชา แป้งข้าวเจ้า หนึ่งช้อนโต๊ะ คนให้แป้งละลายดีก่อน พอแป้งละลายดีแล้วจุดไฟขึ้นมาได้ค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนอ่อน คนต่อไปเรื่อยๆ คนบ้างพักบ้างนะคะ รอให้กะทิเดือด เนี่ยค่ะ พอกะทิเดือดขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ใช้ได้ละ ปิดแก๊สเลยค่ะ ตอนนี้ทุกอย่างก็ได้อุ่นๆตัวลงแล้วนะคะ นี่ค่ะ อย่างที่วิบอกว่าเดี๋ยวพอเขาเย็นตัวลงเนี่ย มันจะข้นขึ้นมาอีกนะคะ เพราะว่าข้าวเหนียวมันจะอืดจะพองขึ้นมาค่ะ อ่ะ เราก็ ตักใส่ถ้วยเลย ตักน้ำกะทิโรยหน้าค่ะ คนก่อน นี่นะคะ โอ้ ข้าวเหนียวนุ่มเลย อร่อยค่ะ จะคนก็ได้นะคะ ทางบ้านลองไปทำกันดูค่ะ ทำง่ายๆ ทำกินได้ ทำขายดีนะคะ วันนี้วิลาไปก่อน สวัสดีค่ะ